นี้ นะขอบคุณพี่อีทนะพี่อีทพระรามแปด นะประสานเป็นอย่างดีจัด แต่ทุกอย่าง สุดๆไปเลยครับนี่ครับแพ็คคู่ครับ นี่ครับศิลปินบุญมีครับแหมเพิ่งโดดโต๊ะลงมาหมาดๆแหม ตามไปด้วย ลูกเจ้าแม่กวนอิมขอเสียงดังๆตบมือหน่อย นี่แหละครับ โอ้โหเหยียบหัวด้วยเอา โอ้โหผู้ชายคนเล็กใครจะให้รางวัลได้หมดเลยเอา ใจเย็นๆลูก ใครจะให้ตังกินขนมก็ได้นะไม่เป็นไรนะปักมือเรียกเข้าไปเลย นี่แหละครับขอบคุณครับขอเสียงตบมือดังๆให้ทั้งสองคณะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับนะ